สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสบายดีสบายดี
เนี่ยคือว่าสบายดีมาขามาแต่ฟังทั้งละทั้งพุ่นบ่ฮะนี่ทั้งฟังโค้งพุ่นบ่
ก็สิ
<laughs> สบายดี
มันก็สิไปทางนั้นแน่ล่ะติ
บ่
อืม
มีเสืออยู่ละติ
อืม
สบายดีวะนี่ไหมผมไปมาหลายหม่องเลยหม่องแรกนี่
เพราะว่า
<laughs>
บ่ดิ
เอามันแปลกๆหมู่ได้ไหม
บ่ดอกกะ มือนี่ ลุงก็อาจสิแบบ จู่โจมโดนจู่โจมอย่างกระทันหันนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนื้อฮู้ตัว ว่า ทีมงานสิเข้ามากัน แต่ว่าที่ไปที่มามีผู้แนะนำดิลุง
อืม
ป้าระเบียบแนะนำมา
เมียเจ้าแล้ว
<laughs> บอกว่า แม่นแล้วดิว่าซั่น ลุงพอดีป้าเพิ่นอยู่ไปอยู่อุดรเนาะไปอยู่นำลูกสาว เจ้อุโทรไปกลับมาไปสิกลับมายามใดว่าซั่นอยากถามความฝันต่อก็เลยว่าเพิ่นบอกมานี่ละมาหาลุงว่าลุงฝันดีแล้วต่อเนื่อง จากรอบที่แล้วเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ที่ลุงฝันน่ะ
อืม
แม่นบ่เพราะว่าตอนต้องงวดฝันรอบนึงแล้ว
แม่น ฝันลาตอนต่องวด
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอก42ว่าซั่น
ครับ
42
42
เออ
ที่เลขมากแต่เนาะ
ที่มาบอก
คือคนมีโชคมากแต่เนาะงานนี้
ครับ ที่ว่าล่ำเรายกมือขึ้นนั่นมันบ่ครับ
เออยกมือขึ้นบอกเลยล่ะ
ยกมือขึ้นเสร็จปุ๊บยกเทื่อที่แรก4ยกเทื่อที่2
อืม อ่า
2เอ้ย
อ่า
ยก
42นั่นล่ะ
42บัดนี้หลังจากยกมือขึ้นเสร็จแล้วล่ำไปล่ำมากลับมาบอกอีก42
อืม 42
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียว
เบิ่งดู บาทสี่ ได้โชคได้หมานเป็นจังสั่นตัว บาดนี้ ลุงไปหาจับลอตเตอรี่มาไป
ถามอีหลีมันนี่
ถามอีหลีนี่ครับ
จะมาใบหนึ่ง
นานเห็นบ่
นั่นเห็นบ่ เอาอีหลีเด้บาดนี้
ได้มาแล้วใบหนึ่ง
ได้มาใบหนึ่ง
เอาหน่อยแท้เฝ้าไปหาอีกนะเปียง
เพิ่นบ่ซื้อหลายจักเทื่อตัว
บ่
เพิ่นสิซื้ออยู่ประมาณนี้ล่ะ
ถ้าใบหนึ่งใครตัวบ่คันสีกได้สีกแล้วนี่
แต่ก่อนนี่เพิ่นจะแต่ก่อนมันสีเครื่องได้เพิ่นจะสีออกมาเครื่องเดียว
กันคือสมัยก่อน
บ่โอ้
ครับ
ยเนาะ
เดี๋ยวนี้บังคับบ่ให้สีเครื่องเพิ่นสิซื้อประมาณนี้
ฟันดีปะนี่
คือ แต่ว่า ประวัติที่เคยเป็นมานี่ เป็นหนึ่งคนที่เคยฝันแม่น แม่ก็เว้าสู่ผมฟังดูอยู่หรอก
แม่น
ว่าลุงบุญน่ะฝันแม่นฝันยามใดถืกโลดฝันยามใดก็เข้า แต่
มันก็แม่นอยู่แต่ว่า
กี้
แต่กี้
ครับตะกี้
แม่น
แต่ว่าฝันดูบ่หั่นนี่เอา
บ่ใครฝันดูดอก
ช่วงหลังมานี่บ่ค่อยฝันแล้วดิบาดนี่
โดน โดนมาเที่ยนึง
นี่ล่ะ
อืม
มารอบนี้
โดนมาเที่ยนึง
คือช่วงนี้เป็นช่วงแจ้งพอดของเพิ่นนะ
มันเป็น
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิถือเลขรู้ว่าซั่นแม่น
ช่วงสิออกใกล้สิออกพรรษาแล้ว
ครับมันเป็นช่วงๆ
บ่หือคนมีโชค
แต่แบบว่าช่วงเลาะ
ตามที่เพิ่นว่าน่ะ
เลาะสิออกพรรษาเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าน่ะ ฮอดปีใหม่ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ว่าซั่นว่า
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
อันนั้นเขาบ่บอกจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เขายกมือขึ้น4 นิ้ว
ครับ
แล้วยกเที่ยสอง 2 นิ้ว เขาก็เลยเศร้าบาดเขาสิไปเขาก็เลยมาบอกว่า42
เพิ่นย้านเราแปลบ่ถูกบ่นี่เนาะ
ก็บ่รู้คือกัน
ก็เลยย้ำ
ก็บ่รู้คือกัน อันนี้นะ คือเฮาว่าเฮาปึกก็บ่รู้
<laughs> ยกมือแล้วก็ยังย้ำนำบอกพร้อม
ย้ำนำ
ครับบาดนี้เท่านั้นยังบ่พอดิบาดนี้เด็ดกว่านั้นอีกหลังจากไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
กลับไปซื้อเลข ให้เมีย
ครับ
ก็เลย
ลอตเตอรี่นั่นละ
บอกมันซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยใต้ดินซื้อ
เออเออเออนั่นล่ะ
อ๋อ
หวยใต้ดินบัดนี้
ครับ
ซื้อหวยใต้ดิน
ซื้อเอกชน
เออซื้อเอกชน
ไปได้เอกชนมาใบหนึ่งเนาะ
เอกชนมา แล้วก็ เลยมาฝัน
ครับ
ฝันมื้อเหิงค่ะ ไปซื้อมื้อเหิงเลขน่ะ
ว่า ไปซื้อมาแล้ว
บ่
หลังจากไปซื้อมาแล้ว
ครับก็เลยมาฝัน
อยากรู้ว่าฝันแต่มื้อเหิงซั่นนี่
ก็เลยมาฝัน
เอาว่าเป็นหยังฝันมื้อใดก็ได้
ก็เลยมาฝัน ว่าอยู่เฮียนกินเลี้ยงกัน เท่านั้นละ
แน่
กินเลี้ยงกันเมื่ออยู่เฮียน
ฝันเท่านี้
มันสิถือกบ่หรือจังใดอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
โอ้
สิถือกเลขบ่คือบ่ถือกอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
หลังจากที่ลอตเตอรี่นี่ล่ะได้ลอตเตอรี่ก็ได้ใบนึงนั่นล่ะลอตเตอรี่เนาะ
อืม
บาดนี้ก็ซื้อให้ป้านำป้าบอกว่าลุงไปซื้อมาไว้ให้นำเด้อ
อืม อืม
บาทนี้ ที่ซื้อให้ป้านี่ซื้อตัวไหน42คือกันบ่คือจังได
ซื้อให้เพิ่นนี่ก็ซื้ออยู่42กับ50
กับ50นำ
กับ50นำ
ครับหลังจาก ซื้อมาแล้วบาทนี้ก็เลยกลางคืนมาก็มาฝัน ว่าอยู่เฮียนมีงานเลี้ยง
แมน แมน
หลังนี่บ่ครับคือแม่นหลังในบ้าน
หลังในบ้าน
บ้านเลขที่4นั่นนะ
บ้านเลขที่4นั่นล่ะ
ผมว่ามันแปลกๆจักหน่อยอยู่นี่เนาะ
มันสิบ่เข้าของเลขกับปริศนาบ่เนาะบาดนี้
เป็นหยังคือฝันอ้อโพดแท้
โกยก็สิบ่แอวปานนั้นล่ะก็เอา
เอาบ้านเลขที่เรา 4ซั่นบ่4ตัวเดียว
ง่ายๆโลดว่า
บ้านเลขที่4
เข้าใจบ่คำว่า มีงานเลี้ยงอยู่เฮือน
การตัวเท่านั้นแม่อ้อนี่เนาะ
โดด
มันก็สิยาวกว่านั้นอยู่นะคนเว้าบ่เก่งเนาะเฮ็ดจังได
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่เฮียนนั่นล่ะ
ครับ คนมาหลาย
คนมาหลาย
ครับ อันผมได้ไปนำบ่ฮื้อตอนนั้น
มีไหม
นั่นเฮ้ย
แน่ เตะเขาโกเจ้าของเนาะก็ไม่
มีอยู่
เต้เขา
โชค
นั่น
มี
พี่น้องก็สิไปหมดตัว
ว่าพี่น้องมี
ไผแน่เนาะบาดนี้อยากมีน้ำหมู่ได้บาดนี้
อ่า อ่าพี่น้องก็สิมา
แสดงว่า ผมต้องเป็นหนึ่งในนั้นล่ะ
เพียงแต่
ที่ ต้องเป็นผู้มีโชคมีหมานล่ะเอา
คักเนาะ เตะเขาโกเนาะคักโลด
บาทนี้
มีอยู่
ครับ
มีผู้ใดแหน่เว้าสู่ฟังแหน่
แม่กวางมีอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยมันก็ บ่ใครจำคนปานนั้นดอก
โอ้จื่อบ่ได้
นั่น
เพราะว่ามันหลาย
ที่จริงเล่าสิบอกว่าเจอูนี่บ่ได้ไป
เนี่ย
ที่จริงแล้วสิบอกว่าจั่งซั่นล่ะก็เลยเป็นว่าจำบ่ได้ซะ
อืมอืม
เอา กะ ลุงคิดว่าจังไดบาดนี้สิ คิดว่า
สิเป็นเลขตัวใดติ
เป็น นิมิตหมายที่ดีบ่ในความคิด
ว่ามันสิดีอยู่นั่นล่ะ ยินหมายสิดีอยู่
คิดว่าเลขนี่น่าจะแม่นแล้วล่ะ
อืม
ถ้าตามที่เคยฝันแม่นบ่ครับ
แม่น
มันก็แม่นเนาะ
ตามที่เคยฝันมามันก็ฝันว่าคนตายก็มันก็ออกทั้งอายุทั้ง นั่นอยู่เดะ
ทั้งปีเกิด
เออทั้งปีเกิดอยู่เดะ ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ครับถ้ามันเป็นคือจั่ง ฝัน
ของเก่า
ของเก่า
แต่ว่างวดก่อนที่ผ่านมาฝันบ่
งวดอันใด
งวดก่อนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ได้ฝันแน่บ่
บ่เคยฝัน
บ่ฝันเลยว่าติ
เออมีแต่ฝันแต่พู้นล่ะตอนถูกเลขพู้นล่ะ
โอ้ฝันครั้งล่าสุดคือครั้งที่ถูกหวย
อือฮึ
บู๊ย
โดนอยู่ดิ
เราบ่ค่อยฝัน
โดนเติบอยู่ดิ
คันฝันคือแม่นเลย
คันฝันจั่งซี้คือแม่นโลดดิ
ฝัน โดนโดนแล้วล่ะถูก ไปซื้อพู้นไปซื้อบรรณไช
บู
บู๊
๊
ย
ยก็ไปซื้อไก่
ซื้อบรรณไช
บ่ซื้อหลายดิซื้อใบเดียวไปซื้อไกลๆก็ได้
ซื้อตัวเดียวพร้อมเด้อ
อืม
ซื้อเลขตัวเดียวพร้อม
ตัวเดียวพร้อมบ่กลับพร้อม
พุ่นน่ะ
เอ้
เอาตัวเดียว
ย
กะมองขายลอตเตอรี่หม่องใหญ่มันอยู่พุ่นเนาะ
อืม
เป๊ะโลดแหล้วติ
อืม
ป้าทายว่าซื้อตัวเดียวเราก็ซื้อบ่กลับ
ซื้อบ่กลับ
รอบนี้ลุงซื้อ42แล้วลุงซื้อ24บ่
บ่ซื้อตัวเดียว
โอ้ยปวดหัวน้ำเด้บาทนี่
ซื้อตรงตรงตัวเดียว
ตรงๆ42เลย
42ตรงตรงตัวเดียว
บาทโท
เพราะว่าซื้อเล
โตไปตรงไว้โลด24นะ
ขบ่เคยกลับจักเที่ยนะ
ครับ ให้ว่าเพิ่นได้ให้มาจังได๋ก็เอาจังซั่นโลด
เพิ่นให้มาได้ก็เอาจั่งซั้น
ที่ถึกๆมาก็เป็นแบบนี้
ถือก็ถือบ่ถือแล้วก็แล้วไปเท่านั้นล่ะ
อ๋อ เว้าความแม่นเนาะผู้สิ มันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะผู้สิถูก
อืม
ซื้อตัวใดก็ถูก
แม่น
เนาะ คือมันคิดแล้วนะมันเพิ่นมานิดดลใจเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วเอาง่ายๆว่าเถาะ ผู้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเฮานะ
ผู้ เพิ่นมาบอกหั่น หลังจากเพิ่นบอกแล้วเพิ่นใส่ชุดแดงพุ่นนี่
บู๊
ใส่ชุดแดงผูกไทพุ่นนี่
ยว่ะ
บุ้ย
ผู้มาบอก
เออผู้มาบอก
ที่ว่า42น่ะบ่
เออ
รู้จักเพิ่นบ่
ก็ คลับคล้ายคลับคลาอยู่
ครับคล้ายครับคา
คือ สิเคยเห็นกันรู้จักกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าสิมีตำแหน่งแหน่
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย เขาเจ้าสิ มีตำแหน่งแหน่หั้นนะมีเป็นคนของหลวงว่าเถอะไว้เอาสมังแม่นโลดเป็นคนหลวง
ครับ เอาบาทนี่ ให้ว่า นี่ล่ะ42นี่ล่ะเนาะลุงเนาะ
อืมอืม
ไปซื้อ ลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝันดีพร้อมฝันว่างานนี่ไอ้เฮียนนี่เป็นจัดงานเลี้ยงเป็นคล้ายๆกับเป็นบุญเป็นงานคนมาเฮิบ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 มากิน
อืม
ม่วนซื่นโฮแซวกัน
เออเออ
ก็เลยคิดว่ามันน่าสิแม่น
ก็คิดว่ามันสิแม่น
ครับถ้าตามหีบเก่าข้องหลัง
อืม
มันสิเป็นจังซี่
42กับ50
ครับแต่ว่าบ้านเลขที่ลุงเด้อบาทนี่สิเขียนไว้ให้นำ บ้านเลขที่ลุงนี่
ที่คนมากินหลาย
แม่นครับ 4/9
โอ้ยอย่าทับถอหมู่กับหมู่เนี่ย เออห้วย
4 หมู่ 9นั่นแหละ 4/9
สิบ่มานำกันซะบ่บัดนี้
4 หมู่ 9
มานำกันได้บ่แบบนี้
บอดี้เขียนไว้ให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าพี่
บ่มา เขียนไว้เบิ่ง
เขียนไว้ให้เบิ่ง
ตัวคุณ
42เพีย
แล้วแต่ผู้มัก
ครับ
เอา
มันคนบ่คือมักมันบ่คือกันเนาะ
ครับคนมักบ่คือกัน
คนมักบ่คือกัน แนวเพิ่นให้มาซีแล้วเขาสิหาตัวใดใส่ก็แล้วแต่ผู้มัก
ครับ
อ๋อ
เพิ่นบอกคักเติบอยู่ดอกเนาะลุงเนาะแต่ว่า กะบ่ฮู้ว่าสิจั่งใดคือกันล่ะเพราะว่าบางเทื่อ
บางเทื่อมันก็เป็นเลขอิหยังเขาล็อกเขาหยังไป
ครับ
เฮาก็
เฮากะ หมู่ YouTube ก็มาอาศัยบุญบารมี <laughs> มาแอมแปะ
อ๋อ
มาอาศัยเพิ่งบุญนำนี่แหล้วผู้ มีโชคมีลาภดีเนาะก็ ฝาก FC นำล่ะครับ แต่ว่าก็เฮาก็ต้องลุ้นล่ะเนาะเพราะว่าบางเทื่อสมมุติ
โดนโดนโดนๆไปเที่ยหนึงโดนโดนๆเพิ่นสิมาบอกเที่ยหนึงดอกเพิ่นสิมา
เอา
ครับ
นั่น
ก็เขียนไว้
ถ้าบุญ
เที่ยหนึง
ก็ได้
บารมีผู้เพิ่นมาให้เฮานี่หลาย
อืม อืม
ตัวเดียวเนาะ
อืม
หลายดิจังค่อยสิเผื่อแผ่
เออ
เป็นวงกว้างได้เป็นคนเผื่อแผ่ คนในวงกว้างได้ แต่ว่าโอ้ขนาดผูกไทยใส่สุดแดงขนาดนั้นนี่สิบ่หลายอยู่บ่บารมีผู้เพิ่นมาให้ก็ได้ แต่ว่าให้หมู่ผมอาศัยน้ำแน่สนอกงวดนี้ก็ได้
จะจอบน้ำแนมบางที
เอาก็สิเท่านั้นตัวเนาะ
เอาก็
ให้ได้ว่าฝันดีแล้วล่ะ
อืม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 
ครับผมเอาขอบคุณลุงหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่
เออเอา
ผม
ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา ไปโชคดีมีชัยเด้อ
ค่ะ